Good DCA ที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีนะครับ 4 แปลง จะเป็นแปลง 9 ไร่ 2 แปลงนะครับ แล้วก็แปลง 11 ไร่ 2 แปลง เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงทั้งคู่นะครับ แปลงนี้ก็แยกจากถนนพหลโยธินนะครับ เข้ามาประมาณ 7 กิโลนะครับ เข้ามา 5 กิโลก็จะถึงหมู่บ้าน แล้วก็ขับเลยหมู่บ้านออกไปอีก 2 กิโลก็จะไปถึงวัดเขาลังพัฒนา ที่แปลงนี้จะอยู่ตรงข้ามทางเข้าวัดเลยนะครับ จะอยู่หน้าวัดเลย นี่เพื่อนบ้านหนึ่งหลังแล้วฮะ ตอนนี้ที่แถวนี้ก็ค่อนข้างบูมนะครับ มาถึงแล้วครับ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นทางเข้าวัด ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นทางเข้าไปแปลงที่ดิน เดี๋ยวผมจะพาไปไหว้พระข้างในวัดก่อนนะครับ ไปดูว่าที่ดินตรงเนี้ยมันน่าซื้อไหม ไปดูความเจริญของวัดก่อนนะครับ พอเข้ามาวันนี้คนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะครับที่นี่ เพราะว่าเขาจะมาทำบุญไหว้พระกัน เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน หลวงพ่อใหญ่นะครับ นี่เป็นพระคู่วัดนี่นะครับ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วก็มาขอพรปู่เวส ขอให้ได้มาอยู่เป็นลูกหลานแถวนี้นะครับ ให้อยู่แล้วร่มเย็นมีทรัพย์สินเพิ่มพูน อีกหนึ่งสถานที่นะครับ เมื่อมาวัดเขาลังพัฒนาแล้วไม่ควรพลาด ก็คือวังพญานาคปู่วิรุฬปักโขนะครับ สำหรับท่านที่มีความเลื่อมใสศรัทธาก็มากราบบูชาได้ที่นี่นะครับ
ถ้าไม่เอาดอกไม้ก็บูชาได้เลยนะบูชาได้เลย
ที่วัดเขาลังได้นะคะ
เราต้องกระจายกันออกนะจะไม่รวมกลุ่มกัน
ขอบคุณค่ะ
หลังจากทำบุญไหว้พระแล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆวัดกัน วัดเขาลังพัฒนาไม่มีเมรุเผาศพนะครับ แล้วก็เราไม่ได้จัดงานศพนะฮะสำหรับท่านที่กลัวผีก็หมดห่วงเรื่องนี้นะครับ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูแปลงที่ดินกันครับ เมื่อออกมาจากหน้าวัดนะครับเราก็จะตรงไปเลยครับ ลงไปอีก 50 เมตรครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย นี่แหละคือแปลงที่เห็นอยู่เนี่ยคือแปลง 9 ไร่นะครับ จะเป็น 2 แปลงเรียงต่อกันไปนะครับ แต่อันนี้จะเป็นด้านข้าง จะพามาดูด้านข้างก่อน ด้านข้างก็จะติดถนนนะครับ เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ กว้างประมาณ 8 เมตร ถึง 9 เมตรนะฮะ กว้างมากนะครับ แล้วก็ที่เห็นรถวิ่งอ่ะคือทางถนนลาดยางที่เราขับเข้ามาจากพหลโยธินนะครับ แล้วเราก็ออกมานะครับ นี่เราออกมาแล้ว ไอ้แปลงตรงข้ามเนี่ย 20 ไร่เราขายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาจอดดู แปลง 9 ไร่ 2 แปลงที่ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ ด้านหน้าเนี่ยถนนคอนกรีตทางทิศตะวันออก เมื่อกี้ด้านข้างคือทิศใต้นะครับ นี่ครับทิศตะวันออก เดี๋ยวเราจะไปดูอีก2แปลง แปลง 11 ไร่นะครับ อีก2แปลง ครับมาถึงแล้ว 11 ไร่นี่ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวย แล้วก็ด้านข้างฝั่งทิศตะวันออกอ่ะ จะติดคลอง ที่ดินก็สวยนะฮะไม่ต้องถมนะครับ น้ำไม่ท่วม 2แปลงนี้ก็ติดถนนคอนกรีตเหมือนกันนะครับ ถนนคอนกรีตเส้นนี้ก็จะยาวไปถึงอำเภอโคกสำโรงนะครับ ประมาณ 14 กิโล
ไฟฟ้าประปาก็จะตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของแปลงที่ดินนะครับ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำขยายเขตไม่เกิน 200 เมตรนะฮะ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0842954619 ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ